สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับรายการ ดี แอล ที วี รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะบทเรียนของเราเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็ใกล้ตัวทุกคนอีกเช่นเดิมนะคะ เป็นเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านนะคะ ที่เชื่อมโยงไปสู่นะคะ วรรณกรรมท้องถิ่นที่เราทุกคนได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ นั่นก็คือเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะคะ เพลงกล่อมเด็กนะคะ หลายคนรู้เป็นอย่างดีเลยว่าเพลงกล่อมเด็กนะคะ เป็นเพลงที่ผู้ปกครองนะคะ คุณแม่ของเราหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรากล่อมให้เรานอนตอนเด็กๆนะคะ เป็นสื่อที่แสดงความรักความผูกพันระหว่างผู้ปกครองนะคะ ไปถึงตัวนะคะ ทารกน้อยที่เกิดขึ้นใหม่นี้ด้วยนะคะ นักเรียนค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการแสดงสายใยรักจากผู้ปกครองถึงตัวเด็กเพียงอย่างเดียว ในส่วนของเพลงกล่อมเด็กนะคะ ยังมีลักษณะของการเป็นวรรณกรรมคำสอนนะคะ ที่ต้องการปลูกฝังเยาวชนให้มีลักษณะนะคะที่ดีมีลักษณะที่มีคุณสมบัติที่พึงประสงค์นะคะ เป็นเยาวชนนะคะที่มีคุณสมบัตินะคะที่พร้อมนะคะเมื่อเติบใหญ่จะได้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปนะคะ จากนิทานพื้นบ้านสู่เพลงกล่อมเด็ก จะมีความน่าสนใจ มีความสำคัญนะคะ และมีสาระประโยชน์กับทุกท่านยังไงบ้าง ไปติดตามกับรายการพิเศษเรื่องเล่าไทยในอดีตได้เลยค่ะ